สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ไผ่ตงดำลำลายใบด่างค่ะ ไผ่ ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ พร้อมปลูก ตัวนี้ก็ตอนกิ่งจากต้นพันธุ์ของทางสวนเลยนะคะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนาโยง จังหวัดตรังค่ะ ลายของเขาสวยมากเลยค่ะ เป็นไผ่ลำต้นก็ลายนะคะ ขึ้นลายชัดเจนค่ะ สำหรับพี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ เพื่อจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ